ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระราชวัชรสารบัณฑิต รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานที่เคารพอย่างสูง เก้าขวัญตระกูลพุทธิจักรรองผู้อำนวยการสำนักงานพระสอนศีลธรรมขออนุญาต ปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณพระศรีธรรมภานีรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพระสอนศีลธรรม ในนามของคณะทำงานพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบงานพระสอนศีลธรรม ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน สามสิบห้า ส่วนงาน ซึ่งประชุมพร้อมกันณที่ประชุมแห่งนี้ และภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วนซึ่งประกอบด้วยผู้บริหาร จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยผู้บริหารจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาศึกษานิเทศ ผู้บริหารโรงเรียนวิถีพุทธครูพี่เลี้ยงพระสอนศีลธรรมและพระสอนศีลธรรม ซึ่งเข้าร่วมประชุมผ่านช่องทางออนไลน์ ทุกรูปทุกท่านมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณได้เมตตามาเป็นประธาน ในการเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการประชาพิจารณ์ร่างแผนพัฒนาสำนักงานพระสอนศีลธรรมในวันนี้ จึงขออนุญาตถวายรายงานและ ความเป็นมาพร้อมทั้งวัตถุประสงค์โดยสังเขปดังนี้ จากการที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มอบหมายให้สำนักงานพระสอนศีลธรรมพร้อมด้วยหน่วยจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัย ในระดับวิทยาเขตสิบวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ยี่สิบสามวิทยาลัยสงฆ์และหน่วยวิทยาบริการหนึ่งแห่ง รวมเป็นทั้งสิ้นสามสิบห้าส่วนงานช่วยกันรับผิดชอบงานพระสอนศีลธรรม โดยมีภารกิจสำคัญในการสรรหาพระภิกษุที่มีความรู้ความพร้อมเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรม พัฒนาสมรรถนะพระสอนศีลธรรมให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น ในการจัดการเรียนการสอนสาระการเรียนรู้ศาสนาศีลธรรมจริยธรรม ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมตามหลักสูตรการกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ ติดตามประเมินผลและบริหารงบประมาณโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และเพื่อให้การดำเนินงานตามพันธกิจดังกล่าวดำเนินไปสอดคล้องกับ นโยบายเป้าหมายตัวชี้วัด ในแผนพัฒนามหาวิทยาลัยในช่วงแผนพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษาระยะที่ สิบสาม ซึ่งมีวิสัยทัศน์ว่ามหาวิทยาลัยจัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมนั้น สำนักงานพระสอนศีลธรรมจึงได้จัดทำแผนพัฒนาสำนักงานพระสอนศีลธรรม ภายใต้แผนพัฒนามหาวิทยาลัยในช่วงแผนพัฒนาการศึกษาระดับอุดมศึกษาระยะที่ สิบสาม โดยได้รับการสนับสนุนร่วมแรงร่วมใจให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ด้วยบรรยากาศแห่งความเป็นกัลยาณมิตรจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนสำเร็จเป็นร่างแผนฉบับสมบูรณ์พร้อมสำหรับการประชาพิจารณ์ให้มีความบริบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำหรับใช้เป็นแผนแม่บทในการขับเคลื่อนศีลธรรมในสถานศึกษา ในการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งคุณงามความดีด้วยหลักธรรมทางศาสนา และหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย ให้เจริญงอกงามในจิตในใจของเด็กเยาวชนไทย เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีศีลธรรมคุณธรรม จริยธรรม และมารยาทชาวพุทธ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ในวันนี้จึงได้อาราธนาและเรียนเชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอก มาร่วมให้ ข้อคิดความเห็นอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงแผนพัฒนาสำนักงานพระสอนศีลธรรม ให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อประกาศใช้ในการต่อไป และในบัดนี้ได้เวลาอันสมควรก้าวขออาราธนาพระเดชพระคุณ ได้โปรดเมตตากล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ และให้นโยบายเพื่อเป็นทิศทางต่อการสัมมนาในครั้งนี้ขอ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพ